ข้าพเจ้าชื่อ เอ่ยชื่อนามสกุล ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยปัจจัยหรือเงินนี้ หากข้าพเจ้าเคยหยิบฉวยสิ่งของที่เป็นสมบัติของวัด หรือสงฆ์เช่น ก้อนหินก้อนดิน ผลไม้ดอกไม้ หรือทรายที่ติดรองเท้ากลับออกมาจากวัด ใช้ธูปเทียนวัด เพื่อจุดธูปไหว้พระดื่มน้ำมนต์ อาศัยน้ำไฟของวัด กินอาหารวัด หรือของใช้ของสงฆ์ต่างๆในวัด มาในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี กระทำต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทำให้ติดกรรม ส่งผลกับชีวิตของข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานการเงินการศึกษา ชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว และในทุกๆเรื่อง ข้าพเจ้าขอนำปัจจัยนี้ ชำระหนี้สงฆ์ขออย่าติด